มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ หลังเกมที่ยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน 3-0 นะครับ ก็มีเรื่องราวควันหลงมากมายมาพูดคุยกันนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดเองเนี่ยก็ยิงประตูที่ 2 ในเกมนั้นจากจุดโทษนะครับให้ยูไนเต็ดขึ้นนำ 2-0 ซึ่งก็มี story มีเรื่องราวก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ยิงจุดโทษให้กับยูไนเต็ดเป็นประจำก็คือบรูโน่ เฟรนเดส แต่ว่าช็อตนั้นบรูโน่เนี่ยมอบลูกบอลให้กับแรชฟอร์ดเอาไปยิงนะครับนอกจากจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับแรชฟอร์ดแล้วนะครับ แรชฟอร์ดก็เปิดเผยใน Twitter ว่าประตูนี้มีความหมายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมอบลูกนี้ ให้กับญาติของเขาที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับก็จะเห็นว่ามี ตัวอักษรย่อ GBNF ซึ่งก็หมายความว่า gone but not forgotten หรือว่าจากไปแต่ไม่มีวันลืมนะครับยังไงก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ ส่งผลต่อสภาพจิตใจของแรชฟอร์ดไม่มากก็น้อยนะครับแรชฟอร์ดกำลังโดนวิจารณ์เยอะมาก นะครับสุดแท้แต่อย่างไรก็เป็นกำลังใจ ให้กับแรชฟอร์ดเพราะว่าถ้าเขาคืนฟอร์มกลับมาเนี่ย ยังไงแล้ว ผลงานของทีมองค์รวมของทีมก็น่าจะดูดีขึ้นด้วยประตูก็น่าจะตามมาด้วย นะครับแล้วก็น่าจะทำให้แฟนๆยูไนเต็ดมีความสุขกันมากขึ้นยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับขอให้แรชฟอร์ดกลับมามีสมาธิกลับมาคืนฟอร์มแล้วก็ ลบเสียงวิจารณ์จาก แฟนบอลอย่างเราไปให้ได้นะฮะ ขณะที่เรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชครับที่ซัด overhead kick นะครับเป็นประตูแรก สวยงามมากนะครับ ที่เอี้ยวตัวนะครับย้อนไปซัดลูกเปิดของดิโอโกดาโลเข้าไป ก็มีนักวิเคราะห์ครับมีสื่อนำไปเปรียบเทียบกับลูกยิงของเวนรูนี่เมื่อปี 2011 ที่เจอกับแมนซิตี้นะฮะหรือแม้แต่ลูกยิงของคริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของกานาโช สมัยที่โรนัลโดเล่นให้กับเรอัลมาดริดก็ยิงลักษณะนี้เหมือนกัน นะครับเอริกเทนฮากพูดถึงเรื่องนี้ครับแล้วก็บอกว่าเอ้ย อย่าเอาไปเปรียบเทียบเลย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะ คือกว่าที่คุณจะสร้างตัวเองขึ้นไป เป็นเหมือนรูนี่ได้เป็นเหมือนโรนัลโดได้เนี่ย คุณต้องทำงานหนักมาก และคุณต้องทำมันอย่างต่อเนื่องซึ่งณตอนนี้ กานาโชยังเพิ่งจะเริ่มอาชีพค้าแข้งครับ เขาต้องทำอะไรอีกเยอะมาก ทำให้มันเป็นกิจวัตรสร้างมันเป็น10กว่าปีเพื่อที่จะ ขึ้นไปอยู่ ในจุดที่รูนี่กับโรนัลโดอยู่ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่า กานาโชเนี่ยมีศักยภาพซ่อนอยู่มากมาย ที่พร้อมจะทำอะไรในสิ่งที่เหลือเชื่อได้อีกหลายอย่าง ลูกจักรยานอากาศลูกนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ เรื่องยอดเยี่ยมเรื่องเดียวที่กานาโชทำเราจะเห็นอะไรจากเขาอีกเยอะมากๆ แต่อีกจุดสำคัญก็คือกานาโชคือกานาโชครับ เขามีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง คือพยายามอย่าไปเปรียบเทียบกับตำนานนะครับเพราะว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ เราเห็นดาวรุ่งคนหนึ่งทำได้ดีแล้วก็ถูกนำไปเปรียบเทียบกับตำนาน ไล่มุมหนึ่งนะครับเทนฮากก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นเหมือนรูนี่แล้วก็โรนัลโดเนี่ย คุณต้องทำให้ได้20 หรือ 25 ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งมันไม่ง่าย นะครับคุณต้องทำงานหนักมากๆและ เราจะได้เห็นอะไรจากกานาโชอีกเยอะเลยครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บสักนิดหนึ่งนะครับจาก Manchester Evening News เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นี่ก็คือ2นักเตะเดนมาร์กที่แฟนๆยูไนเต็ดคิดถึงกันอยู่ จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับราสมุสฮอยลุนเนี่ยฟิตไม่ทันในเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับแต่เชื่อว่า ในเกมเจอกาลาซารายใน คืนวันพุธนี้นะครับฮอยลุนน่าจะฟิตกลับมาได้เช่นเดียวกับแอนโทนีที่หายไปจากเกมเจอเอเวอร์ตัน ขณะที่คริสเตียนเอริกเซนนะครับจากเดิมเนี่ยมีกำหนดว่าเขาน่าจะกลับมาได้ในเดือนธันวาคม แต่บางสื่อก็บอกว่าไปปีใหม่นู่นเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าเทนฮากจะอัปเดตสถานการณ์ของเอริกเซนอย่างไรแต่เบื้องต้นข่าวดีคือฮอยลุนกับแอนโทนี คืนวันพุธนี้นะครับเที่ยงคืน 45 เราน่าจะได้เห็นทั้งคู่กลับมานะครับ ขณะเดียวกันก็น่ามีแฟนช่องค่อนข้างจะเยอะนะครับที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับสถานการณ์ของ กองหน้าดาวรุ่งที่ <laughs> ถูกพูดถึงเยอะที่สุด นะครับชาลีแม็กนิล ถูกพูดถึงลักษณะไหนนะครับเวลาทีมขาดกองหน้าก็จะมีแฟนเพจแฟนช่องนะครับ บอกว่าเฮ้ยดันชาลีแม็กนิลขึ้นมาสิตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับนี่คือศูนย์หน้าที่แบบเคยสร้างปรากฏการณ์นะครับยิงประตูได้เยอะมากสมัยที่อยู่กับเยาวชน นะครับ คือนึกถึงกองหน้าเยาวชน ที่จะถูกดันขึ้นมาเนี่ยจริงๆมีโจฮูกิลด้วยนะฮะแต่ว่าชื่อแรกที่แฟนบอลจะนึกถึงคือ ชาลีแม็กนิล คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแม็กนิลก็ถูกปล่อยยืมตัวไปที่นิวพอร์ตเคาน์ตี้ละฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับ และล่าสุดเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยชาลีแม็กนิลก็ถูกปล่อยยืมไปที่สตีฟเนชนะครับซึ่งเป็นทีมในลีก 2 แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าณตอนนี้เนี่ย แม็กนิลไปเล่นให้กับสตีฟเนชนะครับก็ได้ลงสนามไม่เยอะ และสุดท้ายเนี่ยแมนยูไนเต็ดอาจจะพิจารณาที่จะดึงแม็กนิลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ผมต้องบอกแฟนช่องแฟนเพจตรงๆว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับกับการที่แม็กนิลไปที่สตีฟเนชแล้วโอกาสลงเล่นน้อย นะครับเพราะนั่นหมายความว่าคือสตีฟเนชเอง ก็ยังใช้งานแม็กนิลไม่เยอะเลยอ่ะ นะฉะนั้นกลับมาที่ยูไนเต็ดเนี่ย คุณก็อาจจะต้องไปคุยกันว่าเฮ้ย ไปหาสโมสรใหม่ไหมเพื่อที่จะ ให้คุณได้โอกาสลงเล่นเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นการกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ว่าเฮ้ยกลับมาแล้วก็ดันขึ้นชุดใหญ่เลยอาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่แม็กนิลต้องพยายามเค้นตัวเองพอสมควรเหมือนกัน แล้วไอ้ตอนที่อยู่กับยูไนเต็ดแล้วโอกาสได้เล่นชุดใหญ่น้อยนะครับหมายถึงว่า pre-season ก็ลงสนามได้น้อยนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นดาวรุ่งเยอะอยู่แล้ว pre-season แต่โอกาสลงเล่นไม่เยอะ นะครับมันก็น่าเป็นห่วงจริงๆกับสถานการณ์ของแม็กนิล นะครับก็ต้องดูว่าจะถูกดึงกลับมาจากสตีฟเนชจริงหรือเปล่า นะครับ เรื่องราวของ ติโมแวนเนอร์ครับถูกพูดถึงเหมือนกันจากข่าวของฟลอเรน เพลเทนเบิร์ก แต่ก็มี การพูดถึงในหมู่แฟนบอลเหมือนกันนะครับว่าเพลเทนเบิร์กถ้า เป็นข่าวที่ไม่ใช่ของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โหอาจจะถูก drop ไปเป็น tier 4เลยฉะนั้นข่าวนี้ ฟังหูไว้หูนะครับ เพลเทนเบิร์กรายงานว่าแวนเนอร์เนี่ยนะครับ อยู่ใน list เป้าหมายของยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าหนาว ยูไนเต็ดได้มีการสอบถามเบื้องต้นไปนะครับแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดๆไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายยังไม่เปิด นะซึ่งแวนเนอร์เนี่ยไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ตัวเองที่ไลป์ซิกเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ต้องรอจับตาดูสถานการณ์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อไป อันนี้ก็ต้องย้ำว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะนะครับเพราะว่าเพลเทนเบิร์กถ้ารายงานอะไรที่ไม่ใช่บาเยิร์นก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเอียนไรท์นะครับก็ได้ไป ให้สัมภาษณ์จริงๆมันก็เป็นการพูดคุยในพอดแคสต์ใน Spotify นั่นแหละครับเกี่ยวกับคอบบี้ไมนู ในรายการนี้ชื่อ Variety House ครับ ซึ่งเขาก็ชื่นชมคอบบี้ไมนูนะครับว่าโห ดูแล้วอึ้งเลย นะครับไรท์เนี่ยเคยดูไมนูเล่นตอน pre-season แล้วตอนที่ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลที่สหรัฐอเมริกา แล้วคุณก็จะเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มีความนิ่งแค่ไหน นะครับ เล่นฟุตบอลแบบโตเกินวัยการจ่ายบอลที่นิ่งการจ่ายบอลที่แม่นยำคือทุกองค์ประกอบทุกมิติในเกม เราจะเห็นว่า เขาสามารถขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้แล้วการตัดสินใจทุกอย่างดูถูกต้องไปหมด แล้วก็นี่คือนักเตะที่สามารถจะขยับขึ้นมาเล่นในเกมใหญ่ได้ครับ เอริกเทนฮากเองก็ พูดถึงคอบบี้ไมนูเหมือนกัน ว่า ยูไนเต็ดจะใช้ไมนูอย่างไร มุมมองของเทนฮาก กับการ เลือกไมนูลงสนามเนี่ยเขามองไมนูเป็นแบบไหน นะครับเทนฮากพูดชัดเจนเลยครับว่า ไมนูเนี่ยจะเป็นคนที่นำ การสร้างเกมหรือว่าการบิวอัพให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือแผนการสำคัญนะครับ ไมนูจะเป็นคนนำ การครอบครองบอลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด lead out possession ไมนู จะเป็นคนที่นำการพาบอลขึ้นมา จากแดนตัวเอง ให้ยูไนเต็ดได้ครองบอลบุกคู่แข่งครับนี่คือสิ่งที่ ทีมกำลังคาดหวัง นี่คือสิ่งที่ทีมโค้ชกำลังคาดหวังในตอนนี้จากนักเตะเบอร์ 6 ฉะนั้นเนี่ย คอบบี้ไมนูนะครับเล่นเบอร์ 6 ได้ เล่นเบอร์ 8 ได้ แต่ก็มีนักวิเคราะห์บอกเข้ามานะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ให้ดูจากสิ่งที่คอบบี้ไมนูทำได้นะครับจาก Devil DNA เนี่ย นะครับเขาก็ทำสถิติ Pass Map Touch Map ต่างๆนะครับมาให้เรา แล้วเราก็จะเห็นว่า คือจริงๆเนี่ย ไมนูสามารถขึ้นไปจ่ายบอลนะครับในแดนคู่ต่อสู้ได้เหมือนกัน ขึ้นไป สร้างสรรค์เกมมีจังหวะจ่ายบอลขึ้นหน้าได้บ้างเหมือนกัน นะครับเขาอาจจะอยู่ในแดนตัวเองเยอะครับสร้างเกมบิวอัพในแดนตัวเองเยอะ แต่ถ้า ขึ้นไปข้างหน้าได้ บ้าง คุณก็มี กลิ่นของความเป็นเบอร์ 8 อยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยไมนูเนี่ยอาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำ หรือว่าเบอร์ 6 ที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับ โดนบีบโดน press นะครับแล้วก็พาบอลหนีเขาขึ้นมาได้แก้ press ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจ่ายบอลขึ้นหน้า แต่สิ่งสำคัญคือถ้าไมนูจะทำแบบนี้ได้นะครับแล้วทำได้อย่าง สบายอกสบายใจคือโอ้โหพาบอลขึ้นหน้าโดยที่ไม่ต้องพะวงหลังเนี่ย คุณจะต้องมีมิดฟิลด์เบอร์ 6 อีกคน นะครับมาคอยช่วยครับ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องการให้ไมนู drop ต่ำมารอรับบอลจากโอนาน่าทุกจังหวะแบบนี้ถ้าคุณมีมิดฟิลด์ตัวต่ำอีกคน ที่อาจจะมีคุณภาพในการเล่นเกมรับแล้วก็มี sense ในการคุมพื้นที่ดีกว่าสกอตแม็กโทมินี นี่ก็เป็นโจทย์นะครับ สุดท้ายก็ย้อนไปถึงเรื่องของตัวแทน ของคาเซมิโร่ในอนาคตอยู่ดี ฉะนั้นแผนการใหญ่เกี่ยวกับการใช้คอบบี้ไมนูแน่นอนครับ ถ้าสมมติว่าการปลุกปั้นไมนูนะครับมันเป็นไปใน plan ที่เทนฮากวางไว้ ไมนูจะได้ลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆครับ ในฐานะคนที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้า สร้างเกมขึ้นไปข้างหน้า นะครับอายุยังน้อยแต่ว่า ทรงทุกอย่างมันโตเกินเด็กแต่ถ้ามีมิดฟิลด์อีกคนหนึ่ง ที่มีพละกำลัง ที่ มีสรีระที่แข็งแกร่งมาช่วยเล่นเกมรับ support ไมนู กลางของยูไนเต็ดจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรจริงๆมันมีชื่ออามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันด้วยนะ มองยังไงฮะสนใจกันไหม <laughs> หรือว่าอยากจะมอง คอบบี้ไมนูในแบบไหนครับ ยังไงก็ลองส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ถ้าสมมติว่าทุกท่านมองว่ามีประโยชน์นะครับอัปเดตข่าวเรื่องราวของยูไนเต็ดประจำทุกเช้ากันแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเสมอมาครับขอบพระคุณมากๆนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราครับครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันใหม่นะครับในคลิปวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ